สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Vigo นะครับ สี่ ประตูติดตั้งฟิล์ม Nano Carbon Ceramic อีกแล้วนะครับ สำหรับคันนี้เลือกใช้ฟิล์ม Maxxma นะครับ ดีจริงบอกต่อ รอบคันใช้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ บาร์หน้า หกสิบ นะครับ ใช้ บี พี ศูนย์ห้า นะครับสำหรับรอบคัน บาร์หน้า บี พี สองสิบ ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับความเข้มที่ว่านอกมืดในสว่างเป็นแบบนี้นะฮะ ให้ความเข้มสูงๆนะครับ มาดูด้านในกันหน่อยฮะ ด้านในที่ว่าใสนะครับ ทัศนวิสัยดีๆแบบนี้เลยนะฮะ มองทางชัดนะครับ สะอาดสะอ้านกันเลยนะฮะ ทัศนวิสัยไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ลดความร้อนสูงๆ มาดูลดความร้อนกันหน่อยนะฮะ ด้วยเครื่อง tester ฟิล์มนะครับจาก Maxxma ครับ สำหรับตัวนี้นะฮะ แสงส่องผ่านนะครับ สาม สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ รังสี ยู วี กันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วในส่วนของลดความร้อนได้ที่ เจ็ดสิบสี่ ฮะ โอเคเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจที่ติดตั้งฟิล์ม Nano Carbon Ceramic สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube นะฮะ หรือในเพจแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ คลิปนี้นะลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ